สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักสภาพมือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อยืดสีขาวผู้ชายนะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมนะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัตรนะคะลูกค้าจ๋าราคา 5,000 บาทนะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า200 ถึง 220 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะลูกค้าจ๋า15 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ 22 บาท
เท่าไหร่นะคะ
22 บาท
22 บาท
ต้นทุนต่อชิ้นประมาณกัน 22 บาทจ้า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋า22 บาทเราได้เป็นโปโลค่ะ ลูกค้าจ๋าโปโลลัฟลอนนะคะ ลูกค้าจ๋าป้าดลูกค้าจ๋าใครที่ขายงานคุณผู้ชายอยู่แล้วนะคะ แนะนำเป็นหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับงานเสื้อยืดสีขาวค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนโดยประมาณการ 22 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มมากมีแค่ลูกนี้ลูกเดียว
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลยกันเลยทีเดียวนะคุณพี่ค่ะสวัสดีช่วงเช้าค่ะลูกค้าจ๋าวันเสาร์ที่สดใส
ค่ะ ค่ะ
นะคุณพี่ค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยรายการแรกของเราเลยขาวจะมีตั้งแต่ขาวจั๊วขาวครีมขาวไข่ขาวนวลเปื้อนดำสกปรกคอลงคอเหลืองจักระแลเหลืองอาจเจอบ้าง
ค่ะ
5-20% ค่ะลูกค้าจ๋าตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเกรด
เป็นเกรด B เนาะ
B ค่ะ ลูกค้าจ๋า 45 โลราคา 5,000 บาทนะคะ ตามที่แจ้งเลยนะคะ เปอร์เซ็นต์เสียหายอาจมีเจอ 5-20% ขาดเปื้อนดำนะคะ ลูกค้าจ๋าอาจมีเจอ เรื่องไซส์ก็มีคละมานะคะ S M L XL นะคะ ลูกค้าจ๋ามีคละเคล้ามาให้ ลูกค้าจ๋าใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายนะคะ เป็นงานเสื้อยืดสีขาวเกรด B เป็นงาน IT ของเราค่ะ ลูกค้าจ๋างานรวมญี่ปุ่นและรวม US ใน1กระสอบนี้ คอกลมก็มีมานะคะ ลูกค้าจ๋าเมื่อกี้เจอคอวีมีมาด้วยนะคะ
ค่ะ อาจจะส่วนมากจะเน้นเป็นงานคอกลม
อาจจะมี ค่ะ
อาจจะมีเป็นคอวีหรือว่าอาจจะเป็นกระดุมนะคะลูกค้าจะเม็ด2เม็ดนะคุณพี่อาจจะมีติดมาบ้างแต่ยังโทนเน้นเป็นขาวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เน้นเป็นโทนสีขาวนะลูกค้าจ๋าสีขาวอาจจะมีเป็นสกรีนบ้างไม่กรีนบ้างหรือว่าจะเป็นขาวล้วนนะลูกค้าจ๋ามีติดมาบ้างแต่เท่าที่เราลื้อกระสอบนี้จะเป็นขาวล้วนนะคุณพี่ขาเหมาะมากเนาะคนที่ชอบเป็นขาวๆล้วนๆไม่อยากได้สกรีนเยอะๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กระสอบนี้ได้เลยค่ะมีแค่ลูกนี้ลูกเดียวจ้ะคุณพี่จ๋าหมดแล้วหมดเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าในราคา 5,000 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้ CF เข้ามาได้เลยนะคะ ได้ตามรีวิวนี้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋า 5,000 บาทน้ำหนัก 45 โลนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณการอยู่ที่ 22 บาทนะคะ
ใช่ค่ะคุ้มมากค่ะคุณพี่จ๋าคุ้มเลยสุดคุ้มยั่วๆกันเลยทีเดียวเข้าพรรษาออกพรรษากินเจนะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นเทศกาลเกี่ยวกับเสื้อผ้าขาวนะลูกค้าจ๋าสามารถนำไปขายได้เลยแต่ว่าเราแนะนำพ่อค้าแม่ค้าเอาไปซักเอาไปรีดนะลูกค้าจ๋าเอาไปแช่ผ้าขาวก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าเพื่อจะได้ผ้าสะอาดเนาะ
คุ้มค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนเอาไปซักเอาไปรีดหน่อยผ้าขาวเป็นเนื้อผ้าที่ทำความสะอาดง่ายนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แช่ผ้าขาวเลยน้ำยาเกี่ยวกับฟอกผ้าขาวเยอะแยะนะคุณพี่จ๋าหรือว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาค่ะคุณพี่คะเอาไปทำมัดย้อมก็ได้ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะลูกค้าจ๋าอีกหนึ่งกระสอบนี้คือคุ้มมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะคุณพี่คะเอาไปทำมัดยงมัดย้อมได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าเตรียมความพร้อมใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะลูกค้าจ๋าเอาไปทำมัดย้อมได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีกันอีกรอบนะคะลูกค้าจ๋ากับช่วงเช้านะคะลูกค้าจ๋าวันเสาร์จะเหงาได้ไงเด้อวันนี้เป็นวันเด็กด้วยใช่ไหมคะลูกค้าจ๋าวันนี้เป็นวันเด็กด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
ร้องเป็นเพลงได้ไหมคะ
เพลงอะไรคะ
Merry Christmas มาคริสต์มาสเพลง่เอ้าก็วันเด็กวันเด็กของเราไม่เหมือนกัน
ไม่ใช วันเด็ก ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะหรือว่าจะเป็นซินเจียเยซิงยิงก็ใช่นะคะคุณพี่ค่ะ
เอามันยังไม่ถึงพี่
มันไม่ถึง
เดี๋ยวไปก่อนนะ
วันเด็กก็ไม่ใช่วันคริสต์มาสก็ไม่เชิงอันนี้เป็นวันเด็กแต่ว่าวันนี้ไม่แน่ใจว่าคำขวัญประจำวันเด็กของเราเป็นอะไรเรารู้อย่างเดียวว่า
ค่ะ ไม่ใช่ ว่า
มันเนมันเนมันเน เงินแน่เงินแน่มาขอเงินแน่นะ
คือพี่แอลสมัยเด็กแบบว่าพี่แอลขอเงินใช่ไหมคะ
ขอเงินอย่างเดียวค่ะที่แบบว่าอะไรนะคะขับเคลื่อนด้วยเงิน
ค่ะ
มีเงินแล้วก็สบายนะคุณพี่จ๋าขายผ้า
ค่ะ
ราคา
5,000 บาท
F ได้เลยคุณพี่จ๋าวันนี้วันเด็กนะคะเด็กเราสองคนเด็กไหม
ใช่ค่ะ เด็กเด็กก็ได้นะวันนี้เด็กหญิงนางแล้วก็เด็กหญิงแอลนะคะลูกค้าจ๋ามารีวิวนะคะอุ๊ยขออนุญาตใช้คำว่าเด็กหญิงเด้อวันนี้ให้มันเข้ากับตรีมหน่อยลูกค้าจ๋า
เด็กโคง เด็กโคง ใช่ค่ะ ตรีมวันเด็ก
ใช่แล้วนะคะวันนี้ขออนุญาตเป็นเด็กความสูงก็เด็กนะลูกค้าจ๋า
เด็กโตกว่าค่ะ
อันเด็กทุกวันนี้ก็สูงเท่าเราแล้วนะพี่แอล
เด็กสูงกว่าเราค่
สูงกว่า
เด็กสูงกว่าเรานะคะลูกค้าจ๋านะคะลูกค้าจ๋าเขาเรียกว่าอะไรสวัสดีวันเด็กกันด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
ะ ค่ะค่ะขอให้เด็กๆทุกท่าน
ค่ะ
คุณลูกนะคุณหลานนะคะคุณน้องคุณหนูนะลูกค้าจ๋าจะเป็นอยู่ในไทยก็ได้จะอยู่ต่างประเทศก็ดีขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง
คุณหลาน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะขอให้สนุกกับวันเด็กของเรานะลูกค้าจ๋าวันเด็กเราไม่ได้ไปกินขนมวันเด็กเลย
ใช่เราไม่ได้ไปเอาขนมมันเด็กเลยอะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าลูกค้ามาหน้างานซื้อขนมมาให้ด้วยนะเราอย่าเป็นเด็กวันนี้
ซื้อขนม มาฝากเด็ก
มาฝากเด็กน้อยด้วยอย่าเป็นเด็ก
อยากเป็นเด็ก จะเป็นเด็กใครได้บ้างเนาะ
<laughs> คนละอย่าง
คนละอย่าง
โอ้ยอันนั้นเป็นเด็กคุณยายแล้ว
อ๋อเด็กผู้หญิง
เอาไปต่อผ้าขาวค่ะคุณพี่จ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านหมวดนี้เป็นเสื้อยืดสีขาว
ค่ะ ค่ะ
ขาวครีม
ค่ะ
ขาวไข่
ค่ะ
ขาวจั๊ว
ค่ะ
ขาวออร่า
จ้า
ขาวแบบเป็นสีโทนออกเหลืองๆที่ต้องซักต้องรีดเจอบ้างค่ะสวัสดีลูกค้าเก้าท่านค่ะคุณพี่จ๋าสนใจ
ค่ะ
CF ได้เลยนะมีแค่ลูกนี้ลูกเดียวเท่านั้นค่ะคุณพี่จ๋ากระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นจากคุณพี่จ๋าสนใจก็สามารถ CF ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้ลูกค้าจ๋า CF เข้ามาได้เลยนะคะหรือลูกค้าไม่ชอบเสื้อยืดขาวเรามีเป็นมัดย้อมค่ะลูกค้าจ๋าไม่ชอบมัดย้อมเรามีเป็นสกรีนโฆษณาค่ะลูกค้าจ๋าไม่ชอบสกรีนโฆษณาเรามีเป็นยืดแขนยาวค่ะลูกค้าจ๋าไม่ชอบยืดแขนยาวเรามีเป็นอะไรอีกคะ
เสื้อยืดแบรนด์กีฬา
เสื้อยืดแบรนด์กีฬาค่ะลูกค้าจ๋าป้าดเรียกได้ว่าหลากหลายมากนะคะสำหรับงานเสื้อยืดของเราลูกค้าจ๋าสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะอยากได้เป็นแบบไหนนะคะทักเข้ามาสอบถามได้โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานก็ได้นะคะบัตรของเราเปิดทุกวันค่ะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะค่ะ
ใช ค่ะเอาง่ายๆนะคะลูกค้าจะเปิดทุกวันนั่นเองไม่มีวันหยุดแท้แต่ถ้าบริษัท
ค่ะ
บัคของเราหยุดวันไหนยังไงนะลูกค้าจะเราแจ้งอีกรอบนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะแต่ตอนนี้ CF หมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับงานเสื้อยืดสีขาวของเรานะคะเป็นงาน IT ค่ะลูกค้าจ๋ารวมญี่ปุ่นแล้วก็ US ในหนึ่งกระสอบนี้นะคะเรื่องไซส์ก็คละมาให้เลยนะคะ S M L ค่ะใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายลูกค้าซักรีดแล้วสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะต้นทุนประมาณการ22 บาทเรื่องแบรนด์ยี่ห้อก็มีคละมานะคะลูกค้าจ๋าคละเคล้าอยู่ในนี้นะคะสำหรับแบรนด์ยี่ห้อของเขานะคะ
ใช่ค่ะนางคะสะบัดขึ้นมานิดนึงค่ะสะบัดผ้าให้ลูกค้าเห็นรูปทรงถึงด้านล่างของเรานะลูกค้าจ๋าสะบัดต่อไม่รอเลยแล้วกันนะกับรายการแรกของเรานะคุณพี่คะเป็นหมวดเสื้อขาวเสื้อยืดสีขาวงานผู้ชายคุณผู้หญิงอยากใส่ก็สามารถใส่ด้วยกันได้นะคะแบรนด์ที่เราเจอก็จะเป็นของพูม่าเป็นคาวินคายเป็นยูนิโคนะคุณพี่จ๋าแล้วก็เป็นยี่ห้อฟุสจะเยอะๆนิดนึงนะคุณพี่ขาเพราะว่าเสื้อยืดเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ขาดไม่ได้ก็จะเป็นของยี่ห้อฟุสนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ก็มีคล้ามาอยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ก็มีคล้ามานะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานเสื้อยืดสีขาวบางตัวเป็นแบบว่าคอวีมีติดมานะคะลูกค้าจ๋าแต่เน้นเป็นคอกลมเป็นหลักนะคะอาจจะมีคอวีติดมาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ H&M ค่ะลูกค้าจ๋า
ตัวนี้ H&M เหมือนกันค่ะ
ป้า
H&M เหมือนกัน
ค่ะ
H&M มาคู่ๆกันมาติดๆกันเลยแต่ว่าคอวีก็ถือว่าเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่แล้ ว ค่ะ
คอวีก็ใส่ง่ายนะคุณพี่จ๋าเพราะว่าบางครั้งถ้าเป็นคอกลมเกินไปนะคะมันก็จะเวลาใส่มันก็จะอาจจะจำคอนะคุณพี่ค่ะถ้าเป็นคอวีก็จะเป็นแบบว่ารูปทรงที่สวยงามขึ้นมาอีกแบบแต่ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบสไตล์แต่ละแบรนด์ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าแบรนด์อาจจะมีติดมาบ้างแบรนด์ไม่แบรนด์แล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบแต่ตอนนี้คุณพี่จ๋ามีแค่ลูกนี้ลูกเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
CF ได้เลยค่ะสนใจ F ด่วนๆได้เลยค่ะคุณพี่ขาได้ตามรีวิวนี้เลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าป้าดตัวนี้ค่ะแบรนด์ยี่ห้อค่ะมีหลากหลายเลยนะคะลูกค้าจ๋าแบรนด์ของเขามีค้ามาลูกค้าจ๋าแต่ว่าจะเป็นแบรนด์แท้แบรนด์เทียมอันนี้เราก็ไม่ได้การันตีนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานมือสองนำเข้าจากต่างประเทศโดยตรงนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เราก็ประมาณการนะคะลูกค้าจะเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบค่ะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อยืด สีขาวผู้ชายนะคะเป็นงานรวมงานญี่ปุ่นงานอเมริกาและไอทีเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 5,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการ 200-220 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ่าย23 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบักได้ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี Line Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถาม หรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีก 2 ช่องทาง เป็นช่องทาง Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ